คอนเทนต์อวดแบบไร้ประโยชน์ พลังงานเชิงลบ เลิกเสพแล้วชีวิตดีขึ้น 200%ในตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์แนวพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็นที่นิยม ซึ่งเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้คนเนี่ยริเริ่มที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การงาน การเงินความสัมพันธ์ งานอดิเรก ภาษาหรืออื่นๆ ตัวผมเองเป็นคนที่ชอบดูคอนเทนต์แนวพัฒนาตัวเองแบบนี้มาก ในบางช่วงเหมือนการเสพเลย ซึ่งมันสร้างแรงบันดาลใจให้ผมเนี่ยลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆเพื่อพัฒนาตัวเอง เช่น การออกกำลังกาย การออมเงินลงทุน หารายได้เสริม หรือในบางครั้งก็เสริมสร้างกำลังใจให้เรามากขึ้น และพยายามพัฒนาตัวเองในแบบเวอร์ชันที่ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ในบางครั้งคอนเทนต์พวกนี้ก็ทำให้ผมรู้สึกด้อยค่าลงไปเหมือนกัน ผมก็เลยมาถามตัวเองว่าทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้ การรับรู้ความสำเร็จของคนอื่นมากเกินไปบางครั้งก็ทำให้เรากดดัน มันเหมือนเป็นนิสัยส่วนตัวนิดนึงที่อาจจะมีการเปรียบเทียบกับคนอื่นอะไรแบบนี้นะฮะ ซึ่งตัวผมเองก็พยายามจะตัดคอนเทนต์ไร้สาระบางอันออกไป มันทำง่ายแถมได้ผลดีด้วย วิธีที่ผมทำก็คือแค่กดซ่อนคอนเทนต์ที่ไม่ใช่ ก่อนอื่นครับ ถ้าหากเราเจอคอนเทนต์ที่น่าสนใจ เช่น อายุ 27 ปี มีพอร์ตลงทุน 5 ล้าน ผมก็จะเข้าไปดูก่อนว่าครีเอเตอร์คนนี้เนี่ยเป็นคอนเทนต์ feeling ไหน ถ้าเป็น feeling เหมือนแค่อวดโชว์ไลฟ์สไตล์ที่เราไม่อิน หน้าที่ของเราก็คือกดไม่สนใจไป บางคนที่เขาอวดเนี่ยเพื่อสิ่งต่างๆที่แฝงอยู่ มี hidden agenda เช่น เพื่อสร้างหน้าตาความน่าเชื่อถืออะไรก็ตาม ความพยายามของเราเนี่ยเราต้องดูให้ออกว่าเขาเนี่ยสื่อถึงอะไรทำไปเพื่ออะไร แต่ถ้าเข้าไปดู overall content แล้วรู้สึกว่าคนนี้เนี่ยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา เราไม่ได้รู้สึกด้อยค่าขนาดนั้น เราสามารถเอาคอนเทนต์ของเขาเนี่ยไปพัฒนาต่อยอดในชีวิตเราได้ ผมก็จะกดติดตามครับ บางคนก็อวดแต่ว่าเป็นการอวดที่ผมได้ประโยชน์ ผมก็โอเคนะ เอาตัวอย่างเดิมเลยอายุ 27 ปีมีพอร์ต 5 ล้าน ถ้าเป็นคนที่เน้นโชว์บอร์ดเฉยๆซ่อนทันที แต่ถ้าเขาบอกว่ามีแชร์วิธีการจัดพอร์ตการเลือกสินทรัพย์บริหารความเสี่ยง Money Management ซึ่งเขาอาจจะบอกในคลิปอื่นๆ อันนี้ผมก็กดติดตามเหมือนกัน ซึ่งพอเราสกรีนช่องที่ถูกจริตเราไปเรื่อยๆเนี่ยอัลกอริทึมก็จะรู้ว่าเราชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหน จนในที่สุดเราก็จะเจอคอนเทนต์ที่ถูกจริตมากกว่านั่นเอง คอนเทนต์ที่ผมคิดว่าไร้สาระคนอื่นอาจจะคิดว่ามีประโยชน์ก็ได้ดังนั้น สิ่งที่แชร์วันนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัว หลังจากที่เสพคอนเทนต์มาเยอะๆจนตกผลึกเนี่ยผมเรียนรู้ว่าเราจะต้องมีภูมิคุ้มกันในสิ่งพวกนี้บ้าง เพราะในโลกยุคนี้เนี่ยเราสามารถส่งผ่านความคิดของเราออกมาให้โลกรู้เพียงแค่โพสต์ลงอินเทอร์เน็ต หลังจากที่ใช้วิธีนี้นะครับรู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นไม่กดดันตัวเองไม่เครียดได้ดูคอนเทนต์ที่เราชอบและไม่บั่นทอนจิตใจ ซึ่งถามว่ามันกรองได้หมดไหมก็ไม่หมดแต่ก็ดีกว่าเราเนี่ยไม่มีฟิลเตอร์ในการรับสื่ออะไรเลย และจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งของคลิปนี้ที่อยากให้ทุกคนรู้ก็คือ เราไม่ต้องไปเทียบชีวิตเรากับคนอื่นครับเทียบแค่กับเราในเวอร์ชั่นก่อนหน้า แล้วพรูฟว่าเราดีขึ้นดีขึ้นทุกวันแค่นั้นก็พอ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ